สวัสดีครับทุกคน วันนี้เรามาอัปเดตข่าวใหญ่จากยุโรปกันหน่อย ล่าสุดนะครับ ประธานาธิบดียูเครนโวโลดิเมียร์เซเลนสกี้ออกมาพูดชัดเลยว่า ยูเครนพร้อมสำหรับการเจรจาสันติภาพกับรัสเซีย แต่มีเงื่อนไขหนึ่งที่หลายคนสะดุด เขาบอกว่าจะไม่จัดการเจรจาในรัสเซียหรือในเบลารุสเด็ดขาด ประโยคนี้ดูเหมือนเรียบๆแต่จริงแล้วมันแรงมากครับ เพราะมันสะท้อนหลายอย่าง ทั้งเรื่องความไว้วางใจ การเมืองระหว่างประเทศ และที่สำคัญมันบอกเราว่าสงครามครั้งนี้ยังห่างไกลจากคำว่าสันติภาพพอสมควร ช่วงสองสามวันที่ผ่านมาสถานการณ์ตึงมาก รัสเซียเพิ่มการโจมตีในภาคตะวันออกของยูเครน ส่วนยูเครนเองก็ใช้โดรนโจมตีโรงกลั่นน้ำมันในรัสเซีย จนทำให้กำลังการผลิตของรัสเซียลดลงไปเกือบ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์คือมันไม่ใช่การยิงกันขำๆแล้วนะ มันคือการตัดเส้นเลือดใหญ่ทางเศรษฐกิจของรัสเซียเลย ขณะเดียวกันฝั่งการเมืองโลกก็ร้อนเหมือนกัน โดนัลด์ทรัมป์ประธานาธิบดีสหรัฐ ออกมาพูดแรงถึงวลาดิเมียร์ปูตินว่า เรามีเรือดำน้ำนิวเคลียร์อยู่ใกล้ชายฝั่งของคุณ ซึ่งถือเป็นคำเตือนตรงๆ หลังรัสเซียเพิ่งทดสอบขีปนาวุธนิวเคลียร์ตัวใหม่ชื่อเบอร์เวสนิก คือพูดง่ายๆ ตอนนี้ทั้งสองฝั่ง รัสเซียกับชาติตะวันตกกำลังส่งสัญญาณข่มกันไปข่มกันมาเต็มที่เลย ในช่วงเวลาที่ทุกอย่างตึงเครียดแบบนี้เซเลนสกี้ก็ออกมาพูดถึงสันติภาพ แต่บอกว่าไม่ขอเจรจาบนแผ่นดินรัสเซียหรือเบลารุสคำถามคือทำไมเขาถึงไม่เอาสองประเทศนั้น มันมีเบื้องหลังอะไรซ่อนอยู่ แล้วมันบอกอะไรกับเราถึงจุดยืนของยูเครนในตอนนี้ เดี๋ยววันนี้ผมจะพาไปดูแบบละเอียดเลยครับ ทั้งเบื้องหลังคำพูดจริงของเซเลนสกี้และท่าทีของรัสเซียนาโต้รวมถึงสหรัฐ ว่าทำไมเรื่องที่จะเจรจาถึงกลายเป็นสัญญาณสำคัญของสงครามครั้งนี้
ก่อนจะไปถึงประเด็นว่าทำไมยูเครนไม่อยากให้รัสเซียหรือเบลารุสเป็นเจ้าภาพเจรจา เราต้องเข้าใจภาพรวมของสงครามตอนนี้ก่อนครับ เพราะสถานการณ์ช่วงเดือนตุลาคม สองพันยี่สิบห้า มันมีความเปลี่ยนแปลงหลายอย่างที่สำคัญมาก อย่างแรกเลย สงครามนี้ลากยาวมากว่า หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบ วันแล้ว ตั้งแต่รัสเซียบุกยูเครนครั้งแรกช่วงต้นปี สองพันยี่สิบสอง ผ่านมาเกือบ สี่ ปีเต็ม แต่ยังไม่มีท่าทีว่าจะจบง่ายๆ พื้นที่สู้รบหลักตอนนี้อยู่ทางตะวันออกของยูเครน โดยเฉพาะแถวเมืองโพครอฟสก์ซึ่งเป็นจุดยุทธศาสตร์สำคัญ เพราะเชื่อมเส้นทางระหว่างภาคกลางกับแนวหน้า ช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมา รัสเซียเพิ่มการโจมตีอย่างหนักในพื้นที่นั้น ทั้งปืนใหญ่ โดรน และการรบภาคพื้นดิน มีรายงานว่าทหารยูเครนกำลังเผชิญกับการโจมตีเกือบตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แต่ยูเครนก็ไม่ได้อยู่เฉยนะครับ เขาใช้โดรนโจมตีเป้าหมายเชิงลึกในรัสเซีย โดยเฉพาะโรงกลั่นน้ำมันหลายแห่ง ทำให้กำลังผลิตน้ำมันของรัสเซียลดลงไปประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ตามที่เซเลนสกี้ออกมายืนยันเอง ตรงนี้สำคัญนะครับ เพราะการโจมตีแบบนี้มันไม่ใช่การสู้กันเฉพาะในสนามรบ แต่มันคือสงครามทางเศรษฐกิจเต็มรูปแบบ ยูเครนพยายามบีบให้รัสเซียขาดรายได้จากการส่งออกพลังงาน ซึ่งเป็นรายได้หลักของประเทศ อีกด้านหนึ่ง รัสเซียเองก็พยายามโชว์พลังทางทหาร ล่าสุดเพิ่งทดสอบขีปนาวุธนิวเคลียร์รุ่นใหม่ชื่อบูเรเวสนิก ซึ่งสามารถบินได้ไกลระดับข้ามทวีปและเลี่ยงเรดาร์ได้ เรื่องนี้ทำให้โลกตะวันตกโดยเฉพาะสหรัฐกับนาโต้รู้สึกว่าปูตินกำลังส่งสัญญาณขู่มากกว่าแค่การทดลองอาวุธธรรมดา หลังจากนั้นโดนัลด์ทรัมป์ก็ออกมาเตือนปูตินแบบตรงๆเลยว่า เรามีเรือดำน้ำนิวเคลียร์อยู่หน้าชายฝั่งของคุณ อันนี้ไม่ใช่คำพูดเล่นแน่นอนครับ เพราะมันแปลว่าอเมริกากำลังบอกว่าอย่าขยับเกินเส้นที่เรากำหนดไว้ และไม่ใช่แค่สหรัฐเท่านั้นที่เริ่มขยับ ยุโรปเองก็เสริมกำลังในฝั่งนาโต้มากขึ้น ล่าสุดอังกฤษเพิ่งเซ็นสัญญาขายเครื่องบินรบยูโรไฟเตอร์ให้ตุรกี มูลค่ากว่า สิบสามพัน ล้านดอลลาร์ เพื่อเสริมแนวป้องกันฝั่งตะวันออกของยุโรป เรียกได้ว่าตอนนี้ทั้งสองขั้ว รัสเซียกับนาโต้ต่างกำลังยกระดับความพร้อมกันแบบไม่มีใครยอมใครเลยครับ เพราะฉะนั้นพอ Zelensky ออกมาพูดเรื่องสันติภาพ ในช่วงที่ทุกฝ่ายกำลังข่มกันด้วยกำลังคำพูดของเขามันเลยไม่ใช่เรื่องเล็กครับ มันเหมือนการโยนลูกบอลกลับไปที่รัสเซียว่า เราพร้อมจะคุยถ้าคุณจริงใจ แล้วทีนี้คำถามต่อก็คือทำไมเขาถึงไม่อยากให้การเจรจาเกิดขึ้นในรัสเซียหรือเบลารุส
ทีนี้เรามาเข้าเนื้อหาหลักกันครับ ว่า Zelensky พูดว่าอะไรแน่ แล้วมันสะท้อนอะไร เมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาตามเวลายูเครน เขาออกแถลงข่าวร่วมกับที่ปรึกษาความมั่นคงระดับสูงของยุโรป แล้วพูดประโยคที่เป็นหัวข่าวทั่วโลกเลยว่า ยูเครนพร้อมสำหรับการทูต พร้อมสำหรับสันติภาพ แต่เราจะไม่เจรจาบนแผ่นดินรัสเซียหรือเบลารุส สั้นๆ แค่นี้ครับ แต่สะเทือนทั้งวงการทูตโลกเลย เพราะมันไม่ได้แปลว่ายูเครนอยากคุยเฉยๆ แต่มันมีนัยยะทางการเมืองและยุทธศาสตร์ซ่อนอยู่เต็มไปหมด ก่อนอื่นเราต้องเข้าใจนะครับว่าเบลารุสคือพันธมิตรคนสำคัญของรัสเซีย ตั้งแต่วันแรกที่สงครามเริ่ม หลายครั้งรัสเซียใช้พื้นที่เบลารุสเป็นฐานยิงขีปนาวุธเข้าใส่ยูเครน เพราะฉะนั้นสำหรับยูเครน การเจรจาที่นั่นมันเหมือนกับไปคุยในบ้านของอีกฝ่าย ซึ่งแน่นอนว่าไม่มีทางรู้สึกปลอดภัยได้ ส่วนรัสเซียก็ไม่ต้องพูดถึง Zelensky มองว่าการเจรจาในรัสเซียเป็นไปไม่ได้เลย เพราะในเชิงสัญลักษณ์มันคือการยอมลงไปเล่นในสนามของศัตรู ซึ่งจะทำให้ยูเครนเสียภาพลักษณ์ทางการเมืองทันที เขาเลยพูดต่อว่า เราจะเจรจาได้ก็ต่อเมื่อมันเกิดขึ้นในพื้นที่ที่เป็นกลาง และอยู่บนเงื่อนไขของความเท่าเทียม ตรงนี้คือหัวใจเลยครับคำว่าพื้นที่เป็นกลางกับความเท่าเทียม มันสะท้อนว่าตอนนี้ยูเครนพยายามควบคุมเกมทางภาพลักษณ์ Zelensky ต้องการให้ประชาคมโลกเห็นว่ายูเครนเป็นฝ่ายที่เปิดรับสันติภาพ แต่ไม่ยอมถูกครอบงำ เขายังพูดอีกตอนนึงว่า เราจะไม่ถอนทหารออกจากแนวหน้า และจะไม่ยกพื้นที่ใดก่อนการเจรจา นี่คือสัญญาณชัดเจนว่ายูเครนไม่ยอมแลกพื้นที่กับสันติภาพ ซึ่งเป็นจุดยืนที่แข็งมาก เพราะในอดีตเคยมีแรงกดดันจากบางประเทศในยุโรป ให้ยูเครนยอมแลกดินแดนบางส่วนเพื่อจบสงคราม Zelensky กำลังบอกทั้งโลกว่า เราพร้อมจะคุย ถ้าการคุยนั้นไม่ใช่การยอมแพ้ และถ้ามองให้ลึกมันยังเป็นการตอบโต้เสียงวิจารณ์ภายในประเทศด้วยครับ เพราะคนยูเครนจำนวนมากเริ่มเหนื่อยกับสงคราม แต่ในขณะเดียวกันพวกเขาก็ไม่อยากให้ประเทศเสียอธิปไตยแม้แต่นิ้วเดียว การพูดครั้งนี้ของ Zelensky จึงเหมือนการยืนยันกับคนในประเทศว่า ผมจะไม่ยอมให้ใครมาตัดสินใจแทนเรา ผมมองว่ามันเป็นคำพูดที่ค่อนข้างฉลาดนะ เพราะเขาใช้คำว่าพร้อมเจรจาเพื่อเปิดทางให้ตัวเองในทางการทูต แต่ขณะเดียวกันก็ยังรักษาจุดยืนไม่ให้ดูอ่อนแอ มันเป็นการส่งสารสองทาง ทั้งกับประชาคมโลกและกับคนในประเทศไปพร้อมกัน เพราะฉะนั้นการพูดว่าไม่เอารัสเซีย ไม่เอาเบลารุส มันไม่ใช่เรื่องอารมณ์ครับ แต่มันคือหมากทางการเมืองที่ Zelensky วางไว้ให้รัสเซียต้องคิดว่า ถ้าจะคุยก็ต้องคุยในเงื่อนไขของเราเท่านั้น
ทีนี้เรามาเจาะกันลึกๆครับว่าทำไม Zelensky ถึงพูดชัดขนาดนั้นว่า ยูเครนจะไม่เจรจาในรัสเซียหรือเบลารุส ฟังเผินๆมันเหมือนแค่เรื่องสถานที่ใช่ไหมครับ แต่จริงๆแล้วมันเป็นหมากทางการทูตระดับสูงเลยนะ เพราะประเทศที่เป็นเจ้าภาพของการเจรจา มันมีผลต่อบรรยากาศ ผลลัพธ์ และแม้แต่การรับรู้ของคนทั่วโลก ผมขอสรุปเป็น สาม เหตุผลหลักๆ ที่ยูเครนไม่เอาทั้งรัสเซียและเบลารุสครับ เหตุผลที่ หนึ่ง ความไม่ปลอดภัยและความไม่ไว้วางใจ ยูเครนเชื่อว่าถ้าไปเจรจาในรัสเซียหรือเบลารุส ความปลอดภัยของคณะผู้แทนจะไม่ถูกการันตีแน่นอน เพราะเบลารุสน่ะตั้งแต่ต้นสงครามก็เปิดให้รัสเซียใช้ฐานทัพ ยิงขีปนาวุธเข้าใส่ยูเครนหลายครั้ง และยังมีข่าวเรื่องการเคลื่อนทหารรัสเซียผ่านแดนเบลารุสเป็นระยะระยะ ลองคิดดูครับ ถ้าเราเป็น Zelensky เราจะกล้าเดินทางไปคุยในพื้นที่ที่ฝ่ายตรงข้ามมีอิทธิพลเต็มร้อยไหม แค่เรื่องความปลอดภัยก็น่ากังวลแล้ว ยังไม่รวมเรื่องข่าวกรอง การสอดแนม ซึ่งแน่นอนว่าฝั่งรัสเซียกับเบลารุสควบคุมระบบสื่อและพื้นที่หมด ดังนั้นจากมุมมองทางยุทธศาสตร์ ยูเครนไม่มีวันยอมเสี่ยงแบบนั้นแน่ๆ เหตุผลที่ สอง ครับ ความไม่เป็นกลางทางการเมือง ในโลกของการเจรจาระดับนานาชาติ ความเป็นกลางสำคัญที่สุดครับ ถ้าประเทศเจ้าภาพมีฝั่ง มีอคติ หรืออยู่ในพันธมิตรของอีกฝ่าย ผลการเจรจาจะถูกตั้งคำถามตั้งแต่ยังไม่เริ่ม เบลารุสภายใต้ผู้นำอเล็กซานเดอร์ลูคาเชนโก ถือว่าเป็นพันธมิตรแทบจะร้อยเปอร์เซ็นต์ของปูติน เพราะตลอดสงครามที่ผ่านมา ลูคาเชนโกยอมให้รัสเซียใช้พื้นที่ประเทศตัวเอง เป็นทางผ่านขนส่งอาวุธ กองกำลัง และโดรน แถมยังมีการออกมาสนับสนุนรัสเซียในเกือบทุกเวทีโลก เพราะฉะนั้นการไปเจรจาที่เบลารุสมันเหมือนให้ผู้ตัดสินมาจากทีมตรงข้ามอยู่แล้วครับ ยูเครนก็เลยบอกตรงๆว่าขอที่อื่นที่เป็นกลางกว่านี้เถอะ
เหตุผลที่ สาม ครับ ยุทธศาสตร์ภาพลักษณ์และการต่อรอง ข้อนี้น่าสนใจมากและหลายคนมองข้ามไป คือ Zelensky เขาไม่ได้แค่ปฏิเสธสถานที่ แต่เขากำลังวางภาพลักษณ์ใหม่ของยูเครนในสายตาโลก ตลอดสงครามที่ผ่านมา ยูเครนพยายามรักษาภาพลักษณ์ว่าเป็นฝ่ายที่ปกป้องประชาธิปไตย และต่อสู้เพื่ออธิปไตยของตัวเอง ดังนั้นถ้าอยู่ดีๆ เขาไปนั่งโต๊ะเจรจาในบ้านของรัสเซีย ภาพนั้นจะพังทันที เพราะจะถูกมองว่ายอมจำนน หรือยอมเล่นในเกมของศัตรู ในทางกลับกัน การพูดว่าเราพร้อมเจรจาในที่เป็นกลาง มันส่งสารไปถึงชาติตะวันตกและองค์การสหประชาชาติว่า ยูเครนคือฝ่ายที่ต้องการสันติภาพจริง ๆ และตอนนี้รัสเซียต่างหากที่ดูเหมือนจะไม่ยอม นี่แหละครับคือเกมทางจิตวิทยาที่ Zelensky เล่นได้แหลมคมมาก เพราะมันไม่ใช่แค่สงครามในสนามรบ แต่เป็นสงครามในสายตาของโลกด้วย และอย่าลืมนะครับ ตอนนี้ Zelensky กำลังอยู่ในจุดที่ต้อง balance ระหว่าง ความเหนื่อยล้าของประชาชนในประเทศ กับแรงกดดันจากพันธมิตร คนยูเครนจำนวนมาก อยากให้สงครามจบ แต่ก็ไม่อยากยอมแพ้ ในขณะเดียวกัน สหรัฐและยุโรปก็อยากเห็นสันติภาพ แต่ก็ไม่อยากให้รัสเซียได้หน้า ดังนั้น การพูดว่า พร้อมเจรจา แต่ไม่ในรัสเซียหรือเบลารุส มันคือวิธีเดินบนเส้นบางระหว่าง ไม่ยอมแพ้กับไม่ปิดทางสันติภาพ เป็นหมากที่ดูอ่อนโยน แต่แข็งแรงมากในเวลาเดียวกัน อีกมุมหนึ่งนะ ถ้าเรามองเชิงการต่อรอง ยูเครนอาจจะพูดแบบนี้เพื่อกดดันให้ประเทศที่ สาม เข้ามาเป็นตัวกลาง เช่น ตุรกีหรือสวิตเซอร์แลนด์ เพราะสองประเทศนี้เคยมีบทบาทเป็นคนกลางมาก่อน และถ้ามีประเทศที่เป็นกลางจริง ๆ เข้ามา ยูเครนก็จะได้เวทีที่มีความน่าเชื่อถือและปลอดภัยมากขึ้น ทั้งหมดนี้คือเหตุผลลึกๆ ที่อยู่เบื้องหลังประโยคเดียวของ Zelensky ที่ฟังเหมือนเรียบง่าย แต่จริง ๆ แล้วเต็มไปด้วยยุทธศาสตร์ทางการเมือง และการคำนวณระดับนานาชาติครับ
ถ้าเราขยับมาดูอีกด้านนะครับ คือฝั่งของสหรัฐกับนาโตจะเห็นเลยว่าการออกมาพูดของ Zelensky มันสอดคล้องกับสัญญาณจากตะวันตกช่วงนี้เป๊ะเลย ช่วงเดือนตุลาคม สองพันยี่สิบห้า นี้ สหรัฐภายใต้รัฐบาลชุดใหม่ หลังการเลือกตั้งต้นปี เริ่มมีการปรับนโยบายต่อสงครามยูเครนอย่างชัดเจน คือยังสนับสนุนอยู่แต่ไม่ใช่แบบเทหน้าตักเหมือนช่วงปี สองพันยี่สิบสาม ถึง สองพันยี่สิบสี่ เพราะตอนนี้ในสภาคองเกรสของอเมริกา เริ่มมีเสียงต่อต้านการช่วยยูเครนแบบไม่จำกัดงบประมาณ โดยเฉพาะจากกลุ่มรีพับลิกันสายอนุรักษ์นิยม พวกเขามองว่าสงครามนี้ไม่มีทางชนะได้แบบเบ็ดเสร็จ และควรหาทางเจรจาให้เร็วที่สุด เพราะฉะนั้นคำพูดของ Zelensky ที่ว่าพร้อมเจรจา มันเลยดูเหมือนเป็นการส่งสัญญาณตอบรับไปยังฝั่งวอชิงตันว่า เราได้ยินคุณ เราไม่ปิดประตูทางการทูต แต่ขณะเดียวกัน เขาก็ยังพูดในแบบที่รักษาหน้าตัวเองไว้ว่า แต่เราจะไม่คุยในรัสเซียหรือเบลารุส ซึ่งก็เท่ากับบอกอ้อมๆว่า ถ้ามีการเจรจา ยูเครนยังอยากให้ตะวันตก โดยเฉพาะนาโต้เข้ามาเป็นคนกลาง ตอนนี้ฝั่งนาโต้เองก็ขยับเงียบๆแต่หนักแน่นครับ ล่าสุดอังกฤษกับฝรั่งเศส เพิ่มงบประมาณทางการทหารสูงที่สุดในรอบ สามสิบ ปี และมีการส่งระบบป้องกันภัยทางอากาศรุ่นใหม่ไปยูเครนเพิ่ม ขณะเดียวกัน เยอรมนีก็เพิ่งอนุมัติเงินช่วยเหลืออีกก้อนใหญ่ กว่า หนึ่งพัน ล้านยูโรสำหรับการซ่อมแซมโครงสร้างพื้นฐานที่ถูกโจมตี นี่แปลว่าอะไรครับ แปลว่ายุโรปยังไม่ลดระดับการสนับสนุนยูเครน แต่ก็เริ่มวางทางออกทางการเมืองไว้ในใจแล้วเหมือนกัน ส่วนอเมริกาเอง ประธานาธิบดีสหรัฐเพิ่งให้สัมภาษณ์ ซี เอ็น เอ็น ไปไม่กี่วันก่อนหน้านี้ว่า เราเชื่อว่าความสงบสุขจะเกิดขึ้นได้ ก็ต่อเมื่อรัสเซียยอมรับอธิปไตยของยูเครน พูดง่ายๆคือ เขาไม่อยากให้ยูเครนยอมแพ้ แต่ก็ไม่อยากให้สงครามลากไปจนกระทบเศรษฐกิจโลกอีก เพราะตอนนี้ราคาพลังงานในยุโรปเริ่มขยับขึ้นอีกรอบ หลังจากรัสเซียลดการส่งออกน้ำมันผ่านทะเลบอลติก ซึ่งกระทบกับฝั่งนาโต้โดยตรง ยุโรปเลยต้องหาทางคุมเกมทั้งทางเศรษฐกิจและทางการทูตไปพร้อมกัน อีกสัญญาณที่น่าสนใจคือ นาโต้เพิ่งจัดการซ้อมรบขนาดใหญ่ในโปแลนด์และลิทัวเนีย โดยใช้ชื่อว่า Steadfast Defender สองพันยี่สิบห้า มีทหารกว่า เก้าหมื่น นายจาก สามสิบสอง ประเทศเข้าร่วม และหนึ่งในหัวข้อการซ้อมคือ การตอบโต้การรุกรานจากรัสเซีย อันนี้ชัดเลยครับ ว่าแม้จะพูดเรื่องเจรจา แต่ฝั่งนาโต้ก็ยังไม่ลดการเตรียมพร้อมลงแม้แต่นิด แปลตรงๆคือ พร้อมคุย แต่ก็พร้อมสู้ ผมว่าตอนนี้ฝั่งตะวันตกกำลังเดินเกม สอง ชั้นครับ ชั้นแรกคือใช้สันติภาพเป็นภาพลักษณ์ เพื่อกดดันรัสเซียทางการทูต ชั้นที่ สอง คือเสริมกำลังต่อเนื่อง เพื่อให้รัสเซียรู้ว่าถ้ายังบุกต่อ จะเจอแรงต้านหนักกว่าเดิม เพราะฉะนั้นคำพูดของ Zelensky ที่ว่าพร้อมเจรจา แต่ไม่กับรัสเซีย จริง ๆ แล้วมันคือพูดให้สอดคล้องกับแนวทางของนาโต้เพื่อให้ตะวันตกยังมองว่าเขาเป็นพันธมิตรที่มีเหตุผล และในขณะเดียวกันก็ยังไม่ยอมให้รัสเซียมีชัยทางจิตวิทยา เรียกได้ว่า นี่คือช่วงที่สงครามยูเครนไม่ใช่แค่เรื่องรบแล้วครับ แต่มันคือการจัดสมดุลระหว่างอำนาจการเมืองและภาพลักษณ์โลก ถึงสหรัฐกับนาโต้กำลังใช้ Zelensky เป็นหมากสำคัญในกระดานนี้เลยทีเดียว
เอาละครับ มาถึงช่วงสำคัญที่สุดของวันนี้ คำถามที่หลายคนอยากรู้ก็คือ ยูเครนพร้อมเจรจาสันติภาพจริงไหม หรือทั้งหมดนี้แค่เกมทางการเมือง คำตอบไม่ง่ายครับ เพราะมันมีหลายชั้นมาก เรามาแยกวิเคราะห์ทีละมุมกัน มุมที่หนึ่งถ้ามองจากภายในยูเครนเอง ต้องเข้าใจก่อนว่าประเทศนี้อยู่ในภาวะสงครามยืดเยื้อมานานกว่า สาม ปีครึ่ง เศรษฐกิจเสียหายหนักมาก ประชาชนหลายล้านคนยังอพยพอยู่ต่างประเทศ งบประมาณของรัฐเกือบครึ่งหนึ่งมาจากเงินช่วยเหลือต่างชาติ ในสถานการณ์แบบนี้ Zelensky ต้องเริ่มพูดถึงสันติภาพบ้าง เพราะจะเขายังพูดแต่เรื่องสู้ สู้ สู้ เสียงในประเทศจะเริ่มแตก คนจะถามว่าแล้วเราจะอยู่แบบนี้อีกกี่ปี ดังนั้นการพูดว่าเราพร้อมเจรจา มันจึงเป็นเหมือนการลดแรงกดดันภายใน โดยไม่ต้องยอมแพ้จริง ๆ มันเป็นการพูดให้คนในประเทศรู้ว่า รัฐบาลยังมีทางออก แต่ก็พูดในแบบที่ไม่ทำให้กองทัพเสียขวัญ มุมที่ สอง ถ้ามองจากเกมระหว่างประเทศ ผมอยากให้มองคำพูดของ Zelensky ครั้งนี้เป็นเหมือนหมากต่อรองบนโต๊ะใหญ่ ที่มีทั้งสหรัฐ ยุโรป และรัสเซียอยู่ด้วย ตอนนี้ทุกฝ่ายกำลังเหนื่อยครับ รัสเซียเองก็เริ่มเจอผลกระทบจากการคว่ำบาตร เศรษฐกิจภายในตกลงชัดแม้จะยังพยายามขายพลังงานให้จีนกับอินเดีย แต่รายได้ก็ลดลงเกือบ สามสิบเปอร์เซ็นต์จากก่อนสงคราม ในขณะเดียวกันฝั่งยุโรปก็เริ่มโดนผลกระทบทางพลังงานและเงินเฟ้อ ส่วนอเมริกาเองก็เริ่มเบื่อกับการอัดเงินช่วยสงคราม เพราะฉะนั้นสันติภาพจึงกลายเป็นคำที่ทุกฝ่ายเริ่มพูดถึง แม้จะยังไม่มีใครอยากเป็นฝ่ายขอยุติสงครามก่อน นี่แหละครับที่ Zelensky ใช้ได้อย่างชาญฉลาด เขาโยนคำว่าพร้อมเจรจาออกมาเพื่อดูท่าทีของโลกว่าใครจะตอบกลับยังไง ถ้าเงียบแปลว่ายังอยากให้รบต่อ แต่ถ้ามีประเทศไหนเริ่มขยับ เช่น ตุรกี จีน หรือ ยู เอ็น เขาก็พร้อมจะใช้โมเมนต์นั้นสร้างแรงกดดันให้รัสเซีย พูดง่ายๆคือ เขาโยนลูกสันติภาพไปกลางวง แล้วดูว่าใครจะรับ มุมที่ สาม ถ้ามองจากรัสเซียและปูติน หลัง Zelensky พูดไม่กี่วัน ฝั่งรัสเซียออกมาทันทีครับ โฆษกรัฐบาลดิมิทรี เปสคอฟบอกว่า ยูเครนพูดเรื่องสันติภาพแต่ยังคงโจมตีรัสเซียทุกวัน มันเป็นไปไม่ได้ที่จะเจรจาในเงื่อนไขแบบนี้ และปูตินเองก็ให้สัมภาษณ์ในงานประชุมเศรษฐกิจที่มอสโกว่า รัสเซียไม่ปฏิเสธการเจรจา แต่ต้องอยู่บนพื้นฐานที่ยูเครนยอมรับความเป็นจริงในสนามรบ คำว่ายอมรับความเป็นจริงนี่สำคัญมาก เพราะในภาษาการทูตของรัสเซีย มันหมายถึงยูเครนต้องยอมรับว่ารัสเซียได้ควบคุมพื้นที่บางส่วนแล้ว เช่น ดอนบาส และไครเมีย ผลให้ชัดเลยคือ รัสเซียพร้อมคุย แต่ต้องคุยบนพื้นฐานว่าเราชนะบางส่วนแล้ว ซึ่งแน่นอนว่ายูเครนไม่มีวันยอมรับ เพราะฉะนั้นตอนนี้มันเลยกลายเป็นสงครามคำพูดมากกว่าจะเป็นการเปิดโต๊ะเจรจาจริง มุมที่ สี่ ถ้ามองในเชิงยุทธศาสตร์ระยะยาว หลายประเทศในยุโรปเชื่อว่า การพูดเรื่องสันติภาพของ Zelensky ครั้งนี้เป็นแค่การทดสอบน้ำ เพื่อดูว่ารัสเซียจะมีปฏิกิริยายังไง และจะใช้โอกาสนี้เรียกการสนับสนุนเพิ่มจากตะวันตกได้ไหม เพราะทันทีที่เขาพูด อังกฤษ เยอรมนี ฝรั่งเศสก็ออกมาประกาศช่วยยูเครนเพิ่มเติม ทั้งในด้านอาวุธและงบประมาณ เรียกได้ว่าการพูดเรื่องสันติภาพ กลับทำให้ยูเครนได้กำลังหนุนเพิ่มอีก นี่คือความซับซ้อนของสงครามยุคใหม่ที่บางครั้ง การพูดถึงสันติภาพไม่ได้แปลว่าคุณอยากหยุดรบ แต่มันอาจจะเป็นการเดินหมากเพื่อได้พลังต่อรองเพิ่ม มุมสุดท้าย ถ้ามองในภาพใหญ่ของโลก ตอนนี้ทั้งโลกอยู่ในช่วงเปลี่ยนสมดุลอำนาจครับ รัสเซียจีน อิหร่านกำลังจับมือกันแน่นขึ้น ส่วนสหรัฐนาโต้ก็พยายามรักษาพันธมิตรฝั่งตะวันตกให้แข็งแรงไว้ ยูเครนจึงกลายเป็นจุดศูนย์กลางของเกมทั้งหมด ใครจะอยู่ในฝั่งไหน มันถูกกำหนดจากว่าใครจะชนะในสนามยูเครน ดังนั้น สันติภาพที่พูดกันตอนนี้ มันอาจไม่ใช่สันติภาพจริงในความหมายของคนทั่วไป แต่มันคือการจัดระเบียบโลกใหม่ ว่าหลังสงครามนี้ ใครจะเป็นฝ่ายนำในภูมิภาคยุโรปตะวันออก สรุปเลยนะครับ ถ้าถามว่ายูเครนพร้อมเจรจาจริงไหมคำตอบคือ พร้อม แต่ในแบบที่ยังไม่ยอมแพ้ และถ้าถามว่านี่คือเกมไหมคำตอบก็ใช่ มันคือเกมทางการเมืองระหว่างประเทศที่เล่นอยู่บนชีวิตคนจริงๆ Zelensky ไม่ได้พูดเพราะอยากยุติสงครามทันที แต่พูดเพราะเขารู้ว่าตอนนี้คำว่า เจรจา คือหมากเดียวที่ยังพอรักษาสมดุลระหว่างพันธมิตร ตะวันตก และประชาชนในประเทศได้ และที่สำคัญมันยังเป็นการส่งสารถึงปูตินว่า ถ้าคุณอยากคุย คุณต้องมาที่โต๊ะที่เราเลือก ไม่ใช่ของคุณ นี่คือสงครามที่ไม่ได้ใช้แค่ปืนกับขีปนาวุธนะครับ แต่มันคือสงครามของคำพูด ยุทธศาสตร์ และภาพลักษณ์ที่อาจจะชี้ชะตาอนาคตของยุโรปทั้งทวีปเลยก็ได้ครับ
ถ้าพูดในมุมส่วนตัวนะครับ ผมมองว่าสถานการณ์ตอนนี้มันไม่ได้อยู่ที่ว่าใครจะชนะในสนามรบอีกต่อไปแล้ว แต่มันอยู่ที่ว่าใครจะคุมความจริงได้มากกว่า ทุกฝ่าย ทั้งยูเครน รัสเซีย สหรัฐ นาโต ต่างพูดคำเดียวกันคือ สันติภาพ แต่พอแปลจริงๆแล้ว แต่ละคนหมายถึงคนละอย่างเลยครับสำหรับยูเครน สันติภาพ หมายถึงการได้เอกราชครบถ้วนสำหรับรัสเซีย สันติภาพ หมายถึงการให้โลกยอมรับสิ่งที่ตนยึดมาแล้วสำหรับสหรัฐกับนาโต้สันติภาพคือการรักษาภาพลักษณ์ของระเบียบโลกที่ตัวเองวางไว้ เพราะฉะนั้น สันติภาพที่ทุกคนพูดถึงตอนนี้อาจจะไม่มีอยู่จริง อย่างน้อยก็ในความหมายของประชาชนทั่วไป ผมว่าจุดนี้แหละที่น่าเศร้าที่สุด เพราะคนที่ตาย คนที่หนีสงคราม ไม่ได้มีส่วนร่วมในการเจรจาเลย พวกเขาแค่ต้องรอด ต้องรอ แล้วก็หวังว่าวันหนึ่ง ใครสักคนจะพูดคำว่า พอ แต่ในอีกมุมหนึ่ง ผมก็เข้าใจ Zelensky เพราะเขาอยู่ในจุดที่ทุกคำพูดทุกการตัดสินใจ อาจส่งผลถึงอนาคตของประเทศไปอีกหลายสิบปี ถ้าเขาอ่อนเกินไป เขาอาจเสียประเทศ ถ้าเขาแข็งเกินไป เขาอาจเสียพันธมิตร ดังนั้นผมมองว่า พร้อมเจรจา แต่ไม่ยอมแพ้ อาจจะเป็นตำแหน่งเดียวที่ยูเครนยังยืนได้ในตอนนี้ ไม่ใช่เพราะมันถูกใจใคร แต่เพราะมันคือทางรอดเดียวที่เหลืออยู่จริง ๆ ในฐานะคนดูข่าว ผมคิดว่าพวกเราคนเข้าใจว่า เบื้องหลังคำว่าสงคราม มันคือการเมืองชั้นสูง แต่เบื้องหลังคำว่าสันติภาพ ก็เป็นการเมืองเหมือนกัน แค่เปลี่ยนฉลากเท่านั้นเอง
และผมหวังว่า วันหนึ่งเราจะได้เห็นสันติภาพที่ไม่ต้องอธิบาย แต่รู้สึกได้จากการที่ไม่ต้องมีใครตายเพิ่มอีก
ทั้งหมดนี้คือภาพรวมของสถานการณ์ยูเครนรัสเซียในตอนนี้ครับคำพูดเดียวของ Zelensky ว่า พร้อมเจรจา แต่ไม่เอารัสเซียหรือเบลารุส มันอาจฟังดูเหมือนประโยคธรรมดา แต่จริงๆ แล้วมันคือหมากการเมืองระดับโลกที่มีเดิมพันคืออนาคตของทั้งยุโรป ถ้าชอบแนววิเคราะห์แบบนี้ที่ไม่ได้แค่เล่าข่าว แต่ชวนคิด อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อให้เพื่อนๆได้ฟังด้วยนะครับ และถ้ายังไม่ได้กดติดตาม ฝากกด subscribe ช่อง TANIN Podcast เพราะที่นี่เราจะคุยกันทุกสัปดาห์ แบบเข้าใจโลกโดยไม่ต้องเชื่อใครก่อน คอมเมนต์มาหน่อยครับว่า คุณคิดว่าสงครามนี้จะจบด้วยโต๊ะเจรจา หรือสนามรบ ผมอยากอ่านทุกความเห็นเลย เจอกันตอนหน้ากับข่าวใหญ่ของโลกที่เราจะมองให้ลึกกว่าข่าว ขอบคุณที่ฟังจนจบครับ ผม TANIN Podcast สวัสดีครับ